เพราะลูกค้าไม่ได้กลัวการซื้อของราคาสูง แต่กลัวการซื้อผิด เพราะถ้าผิดนั่นคือใช้ประโยชน์ไม่ได้ หน้าที่ของเราคือพัฒนาความรู้ของตัวเองให้เป็นประโยชน์กับลูกค้า และทำให้เขาเชื่อว่าเขาคิดไม่ผิดที่ซื้อกับเรา ถ้าจะเอาเวลาไปกังวลว่าขายราคาสูงกลัวจะขายไม่ได้ ไม่มีคนซื้อ เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองให้ดีเกินราคาจะดีกว่า แบบนี้ได้ประโยชน์ทุกฝ่าย ถ้าเกิดคุณฟังบทความเมื่อสักครู่นะคะแล้วรู้สึกเห็นด้วย แนะนำให้ดูคลิปนี้ต่อเลยค่ะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะเบลจะพาไปชมบรรยากาศหนึ่งวันของคลาสเค้กกล้วยหอมทุกเมนูของ MAMABELL ซึ่งไม่ใช่แค่สอนทำขนม หรือสอนให้คุณเปิดร้านเบเกอรี่ออนไลน์ แต่เราจะลงลึกถึงตัวตน ลงลึกถึงความต้องการว่าในการทำเบเกอรี่ครั้งนี้เนี่ยคุณมีเป้าหมายอย่างไร ดังนั้นสิ่งแรกเลยที่เราจะทำจากที่ได้เห็นในช่วงต้นของคลิปวิดีโอนะคะเราจะทำการ consult แล้วก็พูดคุยกับผู้เรียนก่อนว่าทำครั้งนี้เนี่ยอยากทำทานเองที่บ้านหรือว่าอยากทำขาย แล้วถ้าทำขายเนี่ยมีเป้าหมายยอดขายต่อเดือนเท่าไหร่ แล้วก็หลังจากที่เราดูยอดขายแล้วเราก็จะรู้ว่าแล้วมีเวลาหรือเครื่องมือในการทำเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราจะวางกลยุทธ์ แล้วก็วิธีการที่จะไปถึงเป้าหมาย เมื่อเราได้แผนการทั้งหมดแล้วได้ planner ในการทำธุรกิจเบเกอรี่ออนไลน์แล้ว เราก็จะมาเริ่มเรียนการทำเค้กกล้วยหอมเลยค่ะ เค้กกล้วยหอมสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่เบลขายที่ร้าน ไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะไม่เคยทำเบเกอรี่มาก่อน หรือว่าจะเคยทำแล้ว แต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆ แล้วก็เบลเนี่ยจะสอนตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบไปจนถึงชั่งตวง ที่สำคัญการเปิดร้านเบเกอรี่อีกอย่างหนึ่งนะที่พลาดไม่ได้เลยคือ การคำนวณต้นทุน การตั้งราคาขาย แล้วก็การพัฒนารูปแบบที่แปลกใหม่นะคะ นอกจากเมนูของเราเนี่ยจะขายออนไลน์ได้แล้วเบลยังสอนเมนูสำหรับหน้าร้านคาเฟ่ด้วยนะ นี่อย่างเมนูนี้นะคะ คือ Banana Upside Down นะคะ ที่เป็นคาราเมลข้างล่างใช่ไหม แล้วก็มีกล้วยชิ้นกล้วย ซึ่งเมนูนี้สามารถส่งห้องเย็นได้ทั่วประเทศ แล้วก็วางหน้าร้านคาเฟ่ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่เราจะสอนให้ผู้เรียนที่มาในวันนั้น และรู้ไหมคะว่าเห็นขนมเยอะขนาดนี้นะ ผู้เรียนจะได้ขนมทุกชิ้นนะคะ ที่ตัวเองลงมือทำกลับไปบ้านด้วยเลย ไปลองชิม ไปทดลองเก็บรักษา แล้วก็เผื่อได้ไอเดียต่อยอดใหม่ๆนะคะ ดังนั้นคลาสเค้กกล้วยหอมทองของ MAMABELL ทุกเมนูนี้นะ เราจะสอนกันตั้งแต่เริ่มต้น หาตัวตนของคุณ จากนั้นก็สร้างแบรนด์สินค้า สร้างอัตลักษณ์ของแบรนด์ แล้วก็ได้ลงมือทำขนม รวมถึงการคำนวณต้นทุน packaging การแพ็คส่ง ครบจบที่เดียวเลยค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศส่วนหนึ่งของในคลาสเรียนนะคะ รับรองว่าเรียนจบแล้วคุณสามารถเปิดร้านเบเกอรี่ออนไลน์ของตัวเองได้เลย สนใจเรียนทัก add ไลน์ MAMABELL ค่ะ